วันนี้ไม่ได้มาสอนนะครับ จะลงโปรแกรมที่ จะทำลิงก์สำหรับลงโปรแกรม tipitaka abidan ไว้ครับ เพราะว่า มันโหลดยาก เพราะว่าต้องไปหาใน Facebook แล้วก็เราไม่ค่อยเจอครับ ก็ไม่มีอะไรครับวันนี้ง่ายๆครับ แล้วก็ หาแอปเกี่ยวกับอภิธรรมเกี่ยวกับ พระไตรปิฎกมาลงนะครับ มันก็ โอเคนะ ลงเองบ้างมันก็ดีครับ แอปนี้ครับ วิธีลงมันก็ไม่มีอะไร แต่จะทำลิงก์ไว้เผื่อนะครับ เผื่อคนที่สนใจอะไรประมาณนี้ครับ ก็ไม่มีอะไรครับ พูดให้ฟังสิ ไปเรื่อยๆก็ได้ แต่ว่ามันก็ ไม่ยาก แค่โหลดไฟล์มาแล้วก็ เปิดในแอป เฉพาะใน Android นะครับ Android แอป ไฟล์มันก็ประมาณ 700 MB เมกะบิต ทดสอบเปิดดู ฮะ โอเค เรียบร้อย